นี่นะครับท่านผู้ชมทำนาหญ้ามันเยอะจะทำยังไงดีแก้ไขปัญหา นี่นะครับนาหวานนะครับ เมื่อหวานไปแล้วหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างนี้เราจะมาแก้ไขปัญหากันไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับ เราก็ตัดให้มัน เกลี้ยงเตียนไปเลยนะครับ พอตัดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวก็จะสูงกว่าต้นหญ้านะครับถ้าฝนมาเราใส่ปุ๋ยไปนะครับเราก็จะได้ผลผลิตข้าวเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็ พาท่านผู้ชมออกมาชมทุ่งนากันนะครับที่เห็นเขียวๆนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ มีแต่ต้นหญ้านะครับไม่ใช่ข้าวนะครับ หว่าน ข้าวไปนะครับพอดี ฝนมันทิ้งช่วงนะครับก็หญ้าก็ขึ้น กลบต้นข้าวหมดเลยนะครับตอนนี้เราก็มากับเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่น นะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ robin นะครับ เอ็น บี สามห้าหนึ่งนะครับ รุ่น สองหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ เครื่องนี้ได้มาจากร้านขายของเก่านะครับ ก็ซื้อมาในราคาหกสิบบาทนะครับพอดีผมก็เอามาเปลี่ยนถังน้ำมันนะครับก็ล้างคาบูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ใบใบอันก่อนจะเป็นใบแบบวงกลมครับก็อันนี้จะเป็นใบใบตัดตัวนี้นะครับ ใบตัดตัวนี้ก็คมครับแต่ตอนนี้เราใช้ใบตัดแบบ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มาตัด มาตัดทั้งต้นหญ้าต้นข้าวออกนะครับก็ถ้า ตัดเสร็จถ้าฝน อ่าก็มีความหวังกับฝนนะครับอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่งั้นหญ้าก็กลบนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ เท่าที่ใช้ก็โอเคอยู่นะครับท่านผู้ชม ถังน้ำมันเล็กนิดเดียวนะครับก็ วันนี้ก็พกน้ำมันมา ขวดหนึ่งนะครับ ก็ใช้ตัด ตัดได้เยอะอยู่เหมือนกันครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างว่าจะโอเคนะครับก็ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว เราตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับพอดีเมาแดดนะครับก็พักผ่อนก่อนนะครับตอนนี้ พักอยู่ร่มก่อนเดี๋ยวจะตัดต่อลุยต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเติม น้ำมันทูทีนะครับ อันนี้เป็น ทูที ยี่ห้อ พี ที ที นะครับ ทู ที Max เอ่อ Max Speed นะครับ ทู ที นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เติมกันนะครับ นี่นะครับกะไปประมาณสองฝาครับท่านผู้ชม นี่ก็หมดพอดีครับพอดีเหลือน้อยนะครับ แล้วอันนี้เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะเทไปเลยนะครับ นี่เลย ใส่น้ำมันสองทีใส่ น้ำมัน อี ยี่สิบ เรียบร้อยแล้วก็ผสมนะครับท่านผู้ชม ผสมให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันต่อเลยนะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับเครื่อง robin รุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเก่ามือสองนะครับ ตัดแบบผืนกว้างมากเลยนะครับ เครื่องจะร้อนแค่ไหนนะครับ ก็เครื่องฟังเสียงก็ยังใสปิ้งๆอยู่เหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีสะดุดนะครับ นอกจากน้ำมันหมดนะครับเท่านั้นนะครับ เราจะจอด เครื่องแล้วก็พักสักหน่อยนะครับ นี่นะครับผืนนากว้างมากๆเลยนะครับ ก็ ใช้เครื่องเดียวนะครับ ตัดแบบ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ท่านผู้ชม เครื่องนี้นะครับ ได้มานะครับ ก็เอามาเปลี่ยนถังนะครับ ก็ล้างคาบูนิดหน่อยก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ท่านผู้ชม นู่นนะครับ ตัดแบบผืนกว้างๆเลยนะครับ ที่เห็นไกลๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เราก็ตัดได้ครึ่งนาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยมาช่วยตัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็แดดร้อนมากแล้วก็ เมาแดดนะครับ ก็มีผู้ช่วยมาช่วยตัดให้กับเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลุยครับ อีกครึ่งหนึ่งครับ นี่นะครับ robin นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เครื่อง สองจังหวะนะครับ ผสมสองทีไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ตัด ไปบางส่วนแล้วนะครับ แต่จะเร่งเอานาผืนนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เหลือฝั่งนี้ครับ เรากำลังเร่งนะครับ เครื่องก็ไม่มีดับไม่มีสะดุดนะครับ มีแต่น้ำมันจะหมด นี่เราก็ลุย นี่นะครับ เครื่องซื้อมาซื้อมาในราคาหกสิบบาทนะครับ ก็ ใช้งานดีมากเลยนะครับ ถ้าลมแรง เสียงลมพัดลมแรงยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาก็จะมี ลมพัด รบกวนบ้างนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ นี่ก็ทำบ้างหยุดบ้างนะครับ นี่นะครับแดดก็ออกมาแล้วครับแดด ไม่ทราบว่าวันนี้จะฝนตกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับเราดูช่วงเย็นนะ ตอนนี้เราก็เป็นเวลาบ่ายสองนะครับบ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็จะลุยผืนนี้ทั้งผืนนะครับเอาให้เสร็จนะครับวันนี้ นี่นะครับตามคันนาแล้วก็ตัดไปบางส่วนแล้วครับ เวลาเราเดินเราจะได้ เดินง่ายๆนะครับตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็ได้ระมัดระวังนะครับ ตรงไหนมีตอเราก็ปัก ธงไว้นะครับ อันนี้ก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับทูทีที่เมื่อเช้าเอามานะครับพอดีเหลืออยู่ค่อนขวดนะครับก็ ผสมไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทูทีตัวใหม่นะครับเป็น ยี่ห้อเทสโก้นะครับ ก็ สำหรับเครื่องสองจังหวะนะครับขอให้มีทูทีหล่อเลี้ยง อ่า ลูกสูบแหวนลูกสูบก็ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ ก็ได้หมดนะครับ ขอให้มี ไปหล่อเลี้ยงลูกสูบ แหวนลูกสูบบ้างนะครับ ถ้าเป็น อ่า ยี่ห้อแพงๆหน่อยก็เราก็ไม่ต้องผสมมากนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อแบบ ทั่วไปแล้วก็ใส่ ทูทีไปหนาหน่อยก็ก็ได้นะครับ นี่นะครับน้ำมัน น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับใส่ขวด ขวดน้ำมานะครับ ยุคนี้นะครับประหยัดอะไรได้ประหยัดไปก่อนนะครับ สำหรับเครื่อง robin ตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น ตัวไหนนะครับเพราะว่า ผมซื้อของเก่ามานะครับ ก็ซื้อมาในราคาหกสิบบาทนะครับก็ตัดหญ้า ดูนะครับผืนใหญ่มากเลยนะครับก็ ถ้าตัดไม่เสร็จก็พรุ่งนี้จะมาตัดอีกนะครับท่านผู้ชม ถ้าเจอ robin ที่ดูใน อ่าที่เขาขายกันนะครับมีตั้งแต่ราคาหมื่นสองก็มีนะครับ หกเจ็ดพันก็มีนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มา จากร้านของเก่านะครับ ผมซื้อมา พัดลมเก่ากับ อ่ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับรวมมาแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ผมเอามาซ่อมแล้วก็เอามาตัดหญ้านะครับก็ ใช้ดีเลยนะครับ ก็ไม่มีดับไม่มีสะดุดครับนอกจากน้ำมันหมดก็ เราก็พักแล้วก็มาเติมน้ำมันใหม่นะครับ ถังน้ำมันก็เล็กนิดเดียวนะครับแต่ก็ไม่กินน้ำมันเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับ นาตอนนี้ครับก็รอแต่ฝนนะครับท่านผู้ชม ถ้าฝนมาก็เรา ก็หว่านปุ๋ยไปอีกก็ น่าจะ พอได้มีผลผลิตเก็บไว้ เอาไว้กินเองนะครับท่านผู้ชม ก็ กะว่าจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็จะกะว่าจะ เราจะไม่เอา ยาฆ่าหญ้าพ่นนะครับเพราะว่า เราจะอาศัยว่าการตัดแล้วก็รอฝนมาแล้วก็ ใส่ปุ๋ยนิดๆหน่อยบำรุงต้นนะครับแล้วก็เก็บไว้ เก็บไว้กินเองทานเองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ได้ตัด ตัดไปให้วัวกินบางบางส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราตัด เราไม่พ่นยาฆ่าหญ้าแล้วก็ สามารถที่จะ ตัดไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทยอยเก็บฝั่งนี้นิดๆหน่อยๆก็เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับตอนนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเพราะว่าโดนน้ำฝน นะครับ ก็ คลิปหน้าถ้ามีอะไรมานำเสนอ นะครับ ถ้า ฝนดีนะครับก็จะมาถ่ายต้นข้าว ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่ปีนี้นะครับรู้สึกว่า ข้าวงอกดีนะครับแต่น้ำ รอฝนนะครับฝนทิ้งช่วงก็ทำให้หญ้าขึ้นกลบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขปัญหาโดยการตัด ตัดหญ้าทิ้งนะครับเราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ